พวงมณี ฮีทสโตรกค่ะ ใครเคยได้ยินศัพท์นี้ไหมคะ เอาจริงๆนะควีนโอก็ไม่เคยได้ยินเพิ่งจะมาปีนี้เนี่ยแหละค่ะที่เราเห็นกันเยอะมากเลยคำว่า ฮีทสโตรก ก็คือแบบว่าร้อนจนระเบิดร้อนจนแบบเส้นเลือดแตกไปเลย แต่ว่าอันนี้เป็นทุเรียนนะคะ ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นหมอนทองนะคะ ที่เจอตูดแตกแต่ตอนนี้ควีนโอแบบได้มาจากสวนสดๆร้อนๆเลยค่ะ เป็นแบบทุเรียนปลีนะคะ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะทุเรียนปลีเนี่ยมันเกิดจากการที่แบบอากาศมันร้อนมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็ทุเรียนมันคายน้ำมันแห้งมันจะทำให้สุกเร็วนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่าพวงมณีฮีทสโตรกของเขาเนี่ยจะอร่อยจริงหรือเปล่า นี่จริงๆอ่ะควีนโออ่ะเปิดมาแล้วแอบชิมแล้วด้วยค่ะ เนี่ย สีส้มมากเลยอ่ะ ไม่รู้จะส้มยังไงอ่ะเดี๋ยว ฉีกอันนี้ดีกว่า นี่นะ มาฉีกกันเห็นเห็นเลย อ่ะเล่นไปอย่างนั้นนะจริงๆไม่ได้เยอะมาก นี่ อ่ะ นี่ค่ะไอ้เต้าจิ๋วของเรา นี่ คือมันเล็กแต่ว่ามันสีเข้มมากเลยพวงมณีที่ดีที่อร่อยอะค่ะ แค่ดูก่อนนะคะว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยให้ดูอุ้ย <laughs> อุ้ย
หิว หิวข้าว
เห็นไหมคนอื่นเขาอยากกินด้วยพวงมณีเนี่ยค่ะ ถ้าจะดูว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะแค่ดูเฉยๆนะ ต้องดูก่อนว่าสีมันออกส้มหรือเปล่าอะค่ะ ถ้าเหลืองๆเนี่ยอันนั้นเนี่ยอาจจะจืดอาจจะไม่ค่อยอร่อยแต่สีส้มแบบเนี้ยน่าจะอร่อยนะ มาชิมค่ะ อืม เดี๋ยว <laughs> คือคนกินเนี่ยตายไปเลยค่ะ อืม รสชาติอะหวานมันมากโหติดฟันอีกต่างหาก
ใส่ ดูฟันปลอม
เอาใหม่นะ
Two thousand years later.
รสชาติหวานมันเข้มข้นมากๆค่ะ คือแบบหวานแหลมไปเลย แต่มันจะมีความมันมาตัดนะคะ แล้วเม็ดของเขาเนี่ยอาจจะใหญ่นิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าคนที่กินแล้วรู้สึกว่าเนื้อน้อยเม็ดใหญ่ไม่คุ้มค่าก็อาจจะไม่แนะนำนะ แต่ควีนโอเป็นคนชอบทานพวงมณีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันทานง่ายแล้วมันหอมแล้วกลิ่นมันจะอ่อนนะคะ ซึ่งลูกนี้ค่ะ พอดีว่ามันเป็นพวงมณีที่ออกมาช่วงใกล้ๆหมอนทองแล้วนะคะ ก็คือแบบสุกจัดแก่จัดมากๆ มาเจอเอาอากาศร้อนๆเนี้ยมันทำให้ตูดปีกตูดแตกได้ รสชาติอร่อย เพราะว่ามันแก่จัดแล้ว แต่ถ้าลูกไหนเนี่ยค่ะที่มันค้างอยู่บนต้นแล้วมันยังไม่ถึงอายุของเขา ซึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ วันเนี่ยค่ะ อันนั้นเนี่ยจะจืดค่ะ ต่อให้มันแตกมาแล้วมันบ่มแล้วมันนิ่มแล้วมันสุก แต่มันก็จะรสชาติไม่ค่อยหวาน แต่อันเนี้ยแก่จัดหวานดีอร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวยังไงคุณโอขอไปชิมลูกเล็ก ๆ แบบนี้ก่อนนะคะทุกคน
แล้วก็เป็นฮิตโต
<laughs> ที่ตก